พามาชม ทุเรียนไร่พวงแก้วนะครับผม หลังจากผ่านวิกฤตพายุถล่ม เป็นเดือนเลยครับ ฝนตกแบบ สุดๆตอนนี้ก็ นี่ยอดใหม่มาแล้วครับ ข้อยาว เพราะอะไรรู้ไหมฮะ <laughs> ว่าคุณกวินให้สินค้ามาทดลองใช้ สองตัว ครับผมเป็น ไอ ไนน์ กับเทอร์โบแพนนะครับนี่ ดู มันจอจะแตก ทุกข้อ นี่เห็นไหมฮะนี่ จอจะแตกทุกข้อ ใบเขียวสวยสดใส จากก่อนฉีดนี่เหลืองเลยครับผมผมมาถ่ายวิดีโอไม่ได้เพราะก่อนฉีดเนี่ยมันฝนตกหนักหนักจริงๆครับ ท่วมหมดเลย มาดูฉีดทั้งแปลงครับแปลงนี้ที่แรกว่าจะทดลองสัก สี่ห้าต้นตัดสินใจว่าเอ้ย ยังไงก็จะใช้แล้วก็เอาให้ทั้งแปลงเลยเลย นี่นะฮะนี่ ดูใบ เขียวดำมืด นะฮะ ฟ้าก็สวยวันนี้ นะฮะ ใบมาหนาเลย ดูขนาดพริกอ่ะพริกเกือบตายครับ ใบเหลืองหมดพริก อ่า นะฮะ แตกทุกข้อ มาดูครับว่าข้อใหม่มันกำลังจะแตกเป็นไง นี่เห็นไหม แตกมาทุกข้อเลย ฉีดพ่นไปประมาณไม่ถึงสิบวันครับ ไม่ถึงสิบวันหลังพายุออกแล้วก็ทำการฉีดเลยบวกกับยาแมลงครับเพราะว่าโดนกินใบเยอะ เยอะมากๆเลย เนี่ย ยอดก็มาเต็มเลย ตัวนู้นก็เหมือนกันครับตัวนู้นก็เหมือนกันนู้นตัวนู้นไกลๆนะเห็นไหม สวยงาม